สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยมีสีชมพูแบบนี้มีสีม่วงของวงแบบนี้มีเบอร์ 48 แบบนี้ไม่ใช่เป็นการรีวิวเสื้อทีม เยือนของทีมชาติเยอรมันแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าใครที่เห็นผมบ่อยๆก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าผมใส่เสื้อตัวนี้ไปเชียร์น้องคนหนึ่งบ่อยมากนะครับแล้วก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับชื่อของน้องอยู่หลังเสื้อเนี่ยแหละ นั่นก็คือน้องซัทจัง สวิชยาขจรรุ่งศิลป์สมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 ผู้ที่ ชักนำผมเข้ามาสู่จักรวาล 48 Group มาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือถ้าไม่มีน้องก็ไม่มีผมมาจนถึงทุกวันนี้ในที่มีความสุขในจักรวาลแห่งนี้อย่างแน่นอนนะครับและเรื่องราวที่จะพูดถึงน้องซัทจังในวันนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนดูภาพนี้กันก่อนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่น้องเล่นกีตาร์ร้องเพลงในงานคอนเสิร์ตหนึ่งของวงนะครับแล้วก็ การถ่ายเนี่ยมันก็เหมือนมีควันมีอะไรแสงส่องลงมาก็ทำให้ภาพของน้องเนี่ย มันเป็นภาพดูจางๆเลือนๆเหมือนจะแทบจะมองไม่เห็น น้องแล้วนะครับก็ จะว่าไปมันก็เหมือนกับชีวิต ช่วงหนึ่งของน้องในวงนะครับช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาที่ บางคนบางกลุ่มบางก้อนก็ เหมือนจะ ไม่ใส่ใจน้องสักเท่าไหร่เหมือนจะลืมเลือนน้องเหมือนจะเห็นภาพน้องเป็นแค่ภาพจางๆไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับก็ มันเป็นเรื่องจริงอะนะเพราะว่ามันก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่า น้องไม่ถูกจดจำเท่าที่ควรอย่างที่มันควรจะเป็น นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ก็ได้ใครจะว่าผมก็ว่ามาเลยนะครับแต่มันก็คือเรื่องจริง เช่น ในวันที่ น้องรุ่นที่2หมดสัญญา และออกกันไปหมดทั้งรุ่น ยังเหลือน้องคนหนึ่งน้องซัทจังนี่แหละที่ อยู่ในฐานะสมาชิกรุ่นที่1คนสุดท้ายที่มีประสบการณ์ ในการเป็นไอดอลใน 48 Group ยาวนานที่สุด แต่มันก็มีแฮชแท็กแปลกๆเกิดขึ้นที่ เหมือนพยายามบอกว่า น้องไม่ใช่พี่โตในด้านประสบการณ์ของวงนะ กลายเป็นอีกรุ่น ที่ถูกดันขึ้นมาแทนซึ่ง วันนั้นผมก็รู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องถึงถูก ลืมเลือนหายไปขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าน้องรุ่นที่3นะแต่ว่าคนที่ คิด โปรเจกต์อะไรนี้ขึ้นมาแหละที่ มันดูแปลกๆว่าเขาลืมอะไรหรือเปล่าว่า พี่โตถ้านับเป็นรุ่น น้องคือรุ่นที่1น้องคือพี่โตที่สุด ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับหรือว่าในหลายๆเหตุการณ์ที่ น้อง ทำผลงานน้องมีส่วนร่วมอยู่ในคอนเสิร์ตในอีเวนต์ต่างๆมากมาย แต่ก็มีการ หลงลืมน้องอีกเช่นเคยเช่น จงใจที่จะไม่พูดถึงทั้งที่น้องก็อยู่ในคอนเสิร์ต ในอีเวนต์ต่างๆหรือว่าเขียนถึงก็เขียนในเชิงประชดประชันว่าน้องว่าไม่เหมาะอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ อะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่ง ผมในฐานะที่เป็นแฟนคลับของน้องแน่นอนผมอยู่เฉยไม่ได้ แล้วก็อัดอั้นตันใจมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็รู้สึกว่า ก็ต้องพูดตรงๆว่า ทำไมถึงจงใจที่จะลืมกันถึงขั้นที่ บางที การที่น้อง ร้องเพลง Let You Go ในคอนเสิร์ต Open Camp ก็น่าจะเป็นการอธิบายความรู้สึกของน้องได้ ชัดเจนที่สุดแหละว่าฉันยังอยู่ฉันยังอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไม หลายคนเลือกที่จะลืมเลือนน้องไปดื้อๆ เพราะในมุมของผมผมไม่เคยที่จะลืมเลือนน้องเลยแม้แต่ วินาทีเดียว บางทีหลายๆเหตุการณ์ ถ้าไม่มีน้อง เราอาจจะไม่มีวง BNK48 อยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้ บางทีหลายๆเหตุการณ์ถ้าไม่มีน้องลงไปช่วย น้องๆหลายคนอาจจะไม่เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้ ซัทจังคือส่วนเติมเต็มในหลายๆเหตุการณ์ การที่น้องแต่ละคนเก่งขึ้นมาได้ รุ่นน้องแต่ละคนมีความสามารถขึ้นมาได้ ก็มาจากที่ ซัทจังเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยแหละนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้ใน คอนเสิร์ต ไม่ใช่ ใน เขาเรียกว่า theater รอบสุดท้ายของรุ่น2น้องขมิ้นก็เป็นคนที่พูดขมิ้นพูดออกมาเองเลยขมิ้นก็พูดออกมาเองเลยว่าซัดจังเป็นคนที่ช่วยทำให้ ขมิ้น สามารถติดทีม N5 ได้หรือว่าย้อนหลังกลับไปจากนั้น ในเซนไปของรุ่นที่2ฟีฟ่าก็เป็นคนพูดว่า ซัดจังนี่แหละ ที่เป็นคนช่วยสอนให้ฟีฟ่าในช่วงที่เข้าวงมาใหม่ๆเรื่องร้องเรื่องเต้นอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าถ้ามองไปไม่มีใครพูดหรอกแต่ถ้าสังเกตได้ด้วยตัวเอง ตอนที่เข้าวงใหม่ๆพาขวัญเข้าวงมาใหม่ๆพาขวัญก็ ร้องไห้บ่อยมากแพนิคบ่อยมากซัดจังก็เป็นคนที่เข้ามาคอยลูบหลังทั้งที่ตอนนั้นซัดจังก็เด็กกว่ามากแล้วก็ยังไม่ได้สนิทกับพาขวัญเลย หรือถ้าย้อนกลับไปกว่านั้น วันที่เชอปรางอารีกุลได้ ตำแหน่งผู้ชนะเลิศในงาน General Election ครั้งแรก ซัดจังก็เป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไปกอดเชอ ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่า แต่ผม ไม่เคยลืมเลือนเหตุการณ์เหล่านี้อย่างแน่นอน นะครับ อ่ะมาว่ากันที่เหตุการณ์ใหม่ๆหน่อยนะครับถามว่าซัดจัง ให้ความสำคัญกับคนอื่นแค่ไหนเขามองทุกคนเป็นภาพชัดอยู่ในรอบๆตัวเขาตลอดก็อย่างเช่น ในคอนเสิร์ตMusic Box ที่ผ่านมา อันนี้คือ คอนเสิร์ตที่ ต้องบอกว่ามันคือ คอนเสิร์ตที่ ซัดจังจะฉายแสงที่สุดแล้วถ้ามองแบบ องค์รวมอะนะ เพราะว่าน้องเป็นโปรดิวเซอร์เองเป็น co-producer นะเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมรวมถึง ไอเรื่องของการแสดงคอนเสิร์ตร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ซัดจังคือยืนหนึ่งอยู่แล้วเขาเพราะน้องแบบเรียนทางนี้โดยตรงแล้วก็ชอบดูคอนเสิร์ตแล้วก็อยากเป็นศิลปินอยู่แล้ว ซึ่งด้วยความเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมอะไรเงี้ยน้องสามารถเสนอความคิดไอเดียอะไรได้เลยว่าแบบ ขอให้หนูได้ฉายแสงที่สุดนะขอให้หนูโดดเด่นที่สุดนะ มันเป็นไปได้ แต่สิ่งที่เห็นกันเลยก็คือน้องไม่ได้เอาตัวเองชูขึ้นมาเด่นแค่คนเดียวแต่น้องไม่ลืมเลือน คนที่อยู่รอบข้างด้วย เอาง่ายๆเพลงทานตะวันหนึ่งถึงเธอเนี่ย อ่ะจะมีข้าวฟ่างที่ อายุไล่เลี่ยกันแล้วก็มีประสบการณ์ที่เก่าเกมเท่ากันและไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่มีน้องอีกหนึ่งคนที่เขารอ วันที่จะเฉิดฉายอยู่ก็คือน้องเอมมี่ ที่ ผมไม่ได้ไปดูหรอกนะเพราะว่าติดธุระแต่ว่าก็ดูจากคลิปที่แฟนคลับอัดมาให้ทั้งเพลงแล้วก็เห็นเลยว่า ซัทจังเลือกที่จะ ชูให้เอมมี่โดดเด่นขึ้นมาเท่าๆกันเลือกที่จะไม่ กลบเอมมี่เลือกที่จะส่งให้น้องที่เป็นรุ่นใหม่โดดเด่นขึ้นมาเท่าๆกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนี่คือความใส่ใจของซัทจังที่เขาไม่เคยลืมเลยว่า คนรอบข้างก็ต้องการความใส่ใจเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เนี่ย น้องใส่ใจ ทุกคน มากมายขนาดนี้น้อง ใส่ใจทุกคนมากๆอะยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างก็ได้เช่นการเลือก เพลง member เขาไม่ติดเพลงแรกของน้องเนี่ยน้องก็ให้คำอธิบายได้ทุกคนเลยว่า แต่ละคนติดเพราะอะไรยังไง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับที่จะใส่ใจน้องให้เต็มที่เหมือนที่น้องใส่ใจ คามิโอชิของคุณใส่ใจโอชิของคุณบ้าง อย่าทำให้น้องลืมเลือนหายใจลืมเลือนหายไปเลยครับช่วยกันทำให้ภาพเนี้ย มันไม่ใช่ภาพที่เลือนลางเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในหัวใจทุกคนอีกครั้ง ให้เกียรติน้องเยอะๆให้ความสำคัญน้องเยอะๆนะครับเพราะน้องให้ความสำคัญกับทุกคนมากๆจริงๆวันนี้อาจจะเครียดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าจำเป็นต้องพูดแหละนะครับกับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วผมรู้สึกว่า ผมในฐานะที่เป็นแฟนคลับน้องซัทจังผมอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ